สวัสดีค่ะ พวกเรา JaaJa Band ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาคราวนี้เนี่ยมีอะไรแปลกไปไหมคะ วันนี้เรามาในธีม Black Luxury นะคะอ่าไหนโชว์โชว์นี่ก็บ่าวสาวท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ความหรูหรือว่าอยากให้นักดนตรีเนี่ยแต่งสีดำเพื่อความเรียบหรูนะคะ บ่าวสาวสามารถ request ได้เลยอ่า
ได้แล้วนะคะปกติก็จะมีสีแดงใช่ไหม
อ่าสีเขียว
เขียวสีน้ำเงินนะคะ
น้ำเงินสีขาว วันนี้เราก็จัดมาให้แล้วนะคะสำหรับสีดำนะคะ
อะไรของคุณเนี่ย
อ่า
ไหนว่าใหม่เป็นไงบ้างอะเพิ่งกลับมาจากอเมริกาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิสนุกเปล่า
ก็เออกลับบ้านแล้วนะไป
คุยก่อนอยาก
ก็สนุกมากค่ะ ก็ได้ประสบการณ์ดีๆเยอะค่ะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าวงพวกเราเนี่ย full vaccinated แล้วนะคะ
อ่า
บอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงนะคะ ทุกคนดูแลตัวเองดีมากนะคะ
บรรยากาศวันนี้อยู่ที่ไหนอ่ะวันนี้อยู่ที่ไหนฮะ
วันนี้นะคะอยู่ที่ Knightsbridge Space พระรามเก้านะคะ ก็เป็นคอนโดใหม่
สไตล์ luxury
หรูใจกลางเมืองอ่าบอกเลยว่า
อ่า มีสองชั้นทุกห้องนะฮะ
ใช่แล้วก็เพดานนะคะ สูงแล้วก็โปร่งมาก บอกเลยว่าทันสมัยสุดๆ
ยังไง อ่า
ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ใกล้จะกลับมาจัดงานแต่งได้แล้ว ก็บ่าวสาวท่านไหนนะคะ ที่เลื่อนไปก็สามารถจองวันเข้ามาได้นะคะ หรือบ่าวสาวท่านไหนมี plan ว่าจะจัดงานก็สามารถแจ้งเข้ามาจองวันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าพวกเราพร้อมมาก
ก็สี่บวกหนึ่งเนี่ยนักร้องสองคนชายหญิงเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทบวกกับเครื่องเสียง ห้าพัน เองค่าเช่า ห้าพัน มีคนคุมเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจองคิวได้เลยนะฮะกลับมาทำงานใกล้และใกล้ที่จะใกล้ที่จะกลับมาจัดได้อย่างเต็มที่แล้วก็
อ่า ค่ะ ค่ะ
จองคิวกันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะคิวซ้อนนะคิวคิวชนกันนะครับทั้งบ่าวสาวที่เลื่อนออกไปแล้วก็บ่าวสาวที่สนใจจะจัดใหม่นะครับผมนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ Just say you won't let go. Just say you won't let go. I just wanna see, I just wanna see
Beautiful you are, you know that I see it. เมื่อไรเธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกี่ครั้งเธอ ฉันจะเยียวยาให้หายแต่จะ
เอาเดี๋ยวไปกินข้าวใช่ไหมฮะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวผ้าไหมพาข้ามถนนหน่อย
หาข้าวไงวะ
ไปเลยวิ่งเลย
มันพี่จะวิ่งมันวิ่งเฉยเลยว่ะ มันทิ้งกูเลยอ่ะ
ไปเข้าไป
อยากกด
นี้ นะฮะวงเราง่ายๆฮะ เรากินข้าวอยู่ข้างเซเว่นนะฮะเพราะว่ารีบนิดนึงนะฮะคิวมันค่อนข้างกระชั้นชิดเราก็เลยแบบว่าซื้อเลยกินเลยนะฮะพี่จ๋าน้องผ้าไหม
ไม่อุ่นใช่ไหมพี่นิวอ่ะ
เราไม่ชอบอุ่นฮะเพราะว่ามันร้อนนะฮะผ้าไหมกินอะไรฮะ หลังจากกลับมาที่ Work Travel ที่อเมริกานี่
พี่จะลาบ
คิดถึง คิดถึงอาหารไทยหรือคิดถึงที่อเมริกามากกว่าเออแบบว่าอะไรถูกปากกว่า
คิดถึงสตาร์บัค
ก็วันนี้นะฮะพบกับ จะรสชาติที่ไหนถูกปากกว่าแบบตรงๆได้
ก็เราเกิดที่นี่เนาะมันก็รสชาติที่นี่แหละเออ
ถ้าแบบไปอยู่อเมริกานี่ทานอะไรบ่อยสุดฮะที่ที่นู่น
มันก็จะมีปูที่เรียกว่า snow crab กับ king crab king crab เนี่ยมันจะใหญ่กว่าคาราบะมากมันจะเป็นปูน้ำลึกแล้วมันแพงมาก
Two hours later.
หนูก็แบบเอ้าทิ้งทำไมอ่ะหนูก็เลยในเมนูเนี่ยราคามันก็จะเขียนว่า marketing price อ่ะก็คือไม่ไม่ตายตัว
อืม
Two thousand years later.
ก็บอกว่าเอาไปเลย I don't care เป็นอาหารซีฟู้ด ซีฟู้ดที่เมืองนอกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแพงมาก ค่ะ
อ้าว
แต่เราวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
กินซีฟู้ดใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่ดูบรรยากาศครับการกิน ง่ายๆนะฮะ สบายๆนะฮะวงนี้ ติดดินจริงๆ
ลงไปนั่งเกือกกิ้งกับดินละค่ะ
ไปถึงข้าวจริงๆแล้ว
ฮะก็คือแล้วเนื้อข้าวอ่ะ
Light the way, you light the way, 'cause you light the way. I got all I need when I got you and I. I look around me and see sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me อาจเป็นนกตัวหนึ่งอาจเป็นฝนชุ่มช่ำอาจเป็นเพราะว่าตัวเธอนั้นเกิดมาเพื่อเป็นของฉันก็คือเธอใช่ไหม
Knightsbridge Space พระรามเก้านะครับมาถึงตอนนี้ก็ผมพูดเองก็ได้นะครับผมก็เป็น คอนโดที่เรียกได้ว่าน่าจับจองน่าอยู่อาศัยหรือว่าซื้อไว้ลงทุนก็ได้นะครับเรียกว่าสาธุนะฮะนะครับผมนะฮะขอให้ได้เป็นเจ้าของสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเดี๋ยวพ่อใหม่กับพี่แต่งงานกันแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
Food Catering นะฮะตรงนี้ Love Bird นะฮะรักนกนะฮะ
ค่ะเลิฟเบิร์ดนะคะอ่า
เจ้าของชื่อคุณเบิร์ดเหรอฮะหรือยังไงฮะที่มาของ Love Bird คืออะไรฮะ คุณเจินเหรอฮะ
คุณเจินนะคะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับ Love Bird ฮะ อ่ะเขาไม่อยากคุยกับเรา นะฮะว่าไปนั่นฝากบรรยากาศไปด้วยนะฮะกับ vlog ของจ๋าจ้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม